วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาตัดหญ้าที่สวนและก็ที่บ้านกันค่ะ ได้เครื่องตัดหญ้ามาใหม่ค่ะแม่ขาชอบปลูกผักแต่หญ้าขึ้นไวมาก แนะนำเครื่องตัดหญ้าตัวนี้เลยจ้าแม่ดูมะละกอสวนแม่ก้อยก่อนคือมะละกอดกมากต้นไหนก็ดกจ้ะทำยังไงคะที่บ้านที่สวนจะไม่มีงูมากวน ต้องตัดหญ้าค่ะ ดูหญ้าสูงท่วมหัวท่วมตัวคนเลยค่ะปล่อยให้หญ้ารกค่ะ วันนี้แม่ก้อยก็ได้เครื่องตัดหญ้ามาใหม่จ้า มาขอประเดิมกันเลย ตัดง่ายตัดคมน้ำหนักเบานะคะผู้หญิงตัดได้จ้ะชอบตรงน้องน้ำหนักเบาแล้วก็ใบมีดคมค่ะเพื่อนๆขาตัดหญ้าหน้าบ้านจะตัดหญ้าข้างบ้าน ตัดหญ้าที่สวนตัดหญ้าข้างแปลงผัก ตัวนี้เขาแรงดีมาก ใบมีดคมมากเสียงไม่ดังทำให้ข้างบ้านรำคาญนะคะ นี่คือเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายค่ะ น้ำหนักเบาสามารถพกพาไปไหนก็สะดวกหญ้าได้ดีแม่ก้อยตัดแป๊บเดียวนี่เกลี้ยงเลยค่ะชอบตรงไม่มีเสียงดังรำคาญค่ะ แบบทำให้ในสวนของเราบรรยากาศดีมาก ก็ไม่ต้องกลัวน้องงูจะมานะคะ ความสะอาดที่สวนสำคัญมากค่ะทุกคนแม่ก้อยมารีวิวเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไร้สายจ้ะที่แม่ก้อยกดมาเป็นแบตเตอรี่สองก้อนนะคะ เวลาเพื่อนๆกดให้กดสองก้อนแบบแม่ก้อยเลยหน้านี้นะคะ เครื่องตัดหญ้าถูกมากเพื่อนๆเห็นตะกร้ารีบกดเลยราคาแค่หลักร้อยจ้ะได้ของแถมเต็มกล่องเลย ตัวนี้เป็นของด็อกเตอร์วูดนะคะ มีระบบ safety ในเครื่องด้วยนะและใครยังประกอบไม่เป็นแม่ก้อยจะประกอบให้ดูนะขอบอกของแถมเยอะจุใจมาก มีแว่นตา มีถุงมือ มีใบเลื่อย มีใบตัดมาด้วย มีใบตัดวงเดือนให้ด้วย แว่นตามีถุงมือให้ด้วยนะ มีแบตสองก้อน คือตอนกดต้องดูนะว่าเป็นสองก้อนนะคะเครื่องนี้เขามีมือจับให้ด้วยนะ เวลาตัดหญ้าจะได้ไม่เมื่อย แล้วเราก็มาใส่กาดบัง เครื่องมือมีใบมีดใบพลาสติก มีน็อตให้ครบเรียบร้อยเลย ลืมถอดตัวพลาสติกสีดำๆออกก่อนนะ ก็ใส่ตัวสีฟ้าเข้าไปนะคะ ตัวนี้นี่แล้วก็หมุนให้เข้ากันกรึบด้วยนะ ตัวนี้เราเรียกว่าบางใบค่ะ ดูให้ดีๆนะคะ เพื่อนๆได้ไปจะได้ประกอบเป็นกันนะหมุนให้รูมันตรงแล้วเขามีน็อตด้วยนะ เราก็ใส่น็อตเข้าไปนะคะ อ่า ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปเลย ก็ใช้เครื่องมือที่เขาให้มานะคะ หมุนเข้าไป คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ แต่แม่ก้อยรู้ว่าเพื่อนๆซื้อไปจะประกอบไม่เป็นนะคะ เลยมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วย ปิดตัวสีดำเข้าไป นี้จะละเอียดยิบเลยนะคะ ซื้อไปแล้วไม่งงอ่ะ ดูคลิปนี้แล้วประกอบเป็นเลย ก็ใส่ใบมีดเข้าไป ใบมีดให้มาสองใบเลย ใบพลาสติกก็มี เราก็เอาแหวนใส่ลงไป แล้วก็ใส่น็อตปั๊บเขาให้ ถุงมือก็มีให้ด้วยนะ เขาแถมให้ด้วยโอ้ยดีต่อใจ เวลาประกอบใส่ถุงมือด้วยนะคะ แนะนำเลยขันน็อตให้แน่นๆนะคะ นี่คู่มือก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้เขายืดยาวได้ด้วยนะ ใส่ตัวนี้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือบางใบ เวลาเราตัดหญ้าตรงกำแพงอะค่ะ จะไม่ชนกำแพงนะคะ ก็จะกั้นไว้ข้างขอบก้อนหินอะไรแบบนี้งานละเอียดอะเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ยกนิ้วให้เลยค่ะ คือดีมากปรับได้ยืดยาวได้ ตัวนี้ก็คือมือจับนะจ๊ะหันให้ถูกด้านนะคะก็ดูตามเลยค่ะทุกคน เวลาตัดหญ้าเวลาเราเหวี่ยง เวลาเราสวิงนะมีที่จับนี่จะเหมาะมาก หมุนเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วถอดน็อตมาก็ระวังหลุดนะคะ เก็บรายละเอียดให้ครบนะ จับก็ประกอบแบบนี้จ้า คือส่วนตัวชอบตรงปรับได้เนี่ยเนี่ยกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ปรับยืดไปนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสูงก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ได้เหมาะมาก นี่ก็จับแบบนี้ เป็นมือจับอุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ใส่แบตนะคะ แบตก้อนหนึ่งตัดหญ้าได้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนเวลาใช้นะคะ กด สอง ปุ่มพร้อมกันนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นปุ่ม safety ค่ะ ปุ่มเดียวไม่ทำงานต้องกด สอง ปุ่มนะคะ กดตรงนี้นะคะกดด้านล่างนะคะน้ำหนักเบาตัดหญ้าได้ดีนี่นี่หมุนละหมุนละเค test ใช้ได้ใช้ได้ทุกคนแนะนำเลยค่ะเบาอ่ะเบาเวลาตัดหญ้าไม่ทำให้ข้างบ้านรำคาญค่ะ ดีเลยทุกคนเนี่ยแบบระยะประชิดประชิดอย่างเงี้ยตัดได้เนียนกิ๊บเลย นี่ไม่ต้องกลัวแล้วจ้าหญ้าขึ้นหน้าบ้านหญ้าขึ้นข้างบ้าน กลัวงูกลัวเงี้ยวมากัดหญ้าขึ้นข้างแปลงผักนะคะ ตัดหญ้าตัวนี้ดูสิมีถุงมือมีแว่นตาให้ด้วย บ้านสวนอยู่บ้านในเมืองใช้ได้หมดเลยค่ะ ว่าตัดดีเลยค่ะ ตัดดีตัดเกลี้ยง เรียกว่าอะไรเนียนกริบเนียนกริบค่ะถามส่วนตัวว่าเป็นยังไงคะแม่ก้อยขอบอกว่าใช้ดีเลยจ้ะนี่หญ้าตรงนี้สูงมากนะทุกคนหญ้าจะท่วมตัวแม่ก้อยแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะทุกคนอย่าปล่อยไว้จ้ะอย่าปล่อยให้หญ้ารกวันนี้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของด็อกเตอร์วูดแบตเตอรี่ลิเธียมหน้านี้นะคะ เครื่องตัดหญ้าราคาถูกมากเพื่อนๆรีบกดรีบจิ้มตะกร้าเลย คือเวลาจะเข้าหน้าฝนเครื่องตัดหญ้าจะขึ้นราคาหมดจ้ะนำสั่งเลยค่ะทุกคนมีติดบ้านติดสวนกันไว้เลย ตัดหญ้าได้เพลินมากทุกคนดูสิเอาสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากๆวัสดุของเขาอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้คือตัดกิ่งไม้อ่อนๆได้ด้วยนะคะเครื่องตัดหญ้าทำมาจากสแตนเลสใช้งานง่ายปลอดภัยด้วยนะคะ ดูกิ่งอ่อนๆไปหมดเลย บอกว่าการตัดหญ้านี้ก็เป็นการออกกำลังกายอีกวิธีหนึ่งเลยนะลืมนะเวลาตัดหญ้าใส่แว่นใส่ถุงมือให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันหินกระเด็นใส่นะคะ เครื่องมีน้ำหนักเบามากเครื่องตัวนี้นะตัดหญ้าดีเลยค่ะ อารมณ์เครื่องตัดหญ้านะเหมือนไม้ดรัมเมเยอร์เลยทุกคนสำคัญเวลาตัดหญ้าอย่าลืมปรับหัวให้ได้ สี่สิบห้า องศานะคะ หัวตัดหญ้า ตัดแป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ ทุกคนไม่เหนื่อยด้วย หน้าบ้านสะอาดเกลี้ยงไม่มีหญ้าสูงๆมากวนตากวนใจนะคะ ปลอดภัยจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอผู้หญิงก็ทำได้จ้าอย่าลืมวันนี้ราคาพิเศษมากๆไปซื้อหน้าฝนนะคะ เครื่องตัดหญ้า ซื้อตอนนี้เลยจ้ะราคาดีมากค่ะแค่หลักร้อยสวนบ้านสะอาดขึ้นเยอะใครเห็นตะกร้าเหลืองหน้าคลิปแม่ก้อยจิ้มเลยจ้าตอนนี้ราคาดีมากๆว้าวเกลี้ยงจริงทุกคนตัดแป๊บเดียวนะเนี่ยคุ้มมากหญ้าหายเกลี้ยงทั้งสวนจ้า